แม่ชีว่ามาเลยเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้ ให้แม่จบก่อนก็ได้
สาธุอ่าลูกส่งมาอาโมทนาด้วยอ่าถวายพระถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ฮะ
อ้าวคำถามของแม่ชีคืออะไร
อืม
อ๋อแม่ชี
ว่า
แม่ถามเลยแม่จะถามอะไร
ถามแม่ถามไปเลย
แม่ถามเลยค่ะ
เรื่องอะไร
ก็ ก็ เออ เขียนไว้นั่นไง เขียน
แม่ชีชื่อวันดีใช่ไหม
ชื่อ อ่า วันดี ศรีวารีค่ะ
วันดีศรีวารี
ค่ะ
ปัญหาตอนนี้คือ นอนบนเตียงไม่ได้
อา เป็นยังไงบ้าง <chuckles>
อะไรนะ
อา
ปัญหาชีวิต
มันไม่
เป็นไงบ้างสุขภาพอย่างเดียวเหรอครับ
อืม นอนมันตุ๊กตั๊ก ๆ อย่างเงี้ย เป็นไงอะ
นอนบนเตียงแล้วเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเหมือนใครไปสั่นขาเตียงอะ
อ๋อ เอออือ
มีคนมาสั่นขาเตียง
ค่ะ
อืม
ท่านเทวดานอนบนเตียงไม่ได้
เออ เทวดาบอกอะ
ไม่ทราบว่ามีวิญญาณใครเจ้ากรรมนายเวรหรือบรรพบุรุษหรือเทพเทวดาที่ไหนองค์ใด มา
เออมีแล้ว
ทุบเตียงมาสั่นขาเตียงเตียงสั่นเหมือนมีคน มาเขย่านู้นเขย่านี้ท่านเทวดา
ไม่นอนไม่ได้อะ
จึงเกิด ความสงสัยว่าเป็นใครกันแน่
แม่ชีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
นอนบนเตียงนั้นไม่ได้ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนี้นั่นแหละครับ
ไม่ชีไปทำอะไร
แม่ชีหนาขอวาจากันหน่อยแล อันแม่ชีนั่นหนอ บวชมานาน แม่ชีนั้นนอนบนเตียงนั่นแหละหนอ อันแม่ชีไม่ควรนอนบนเตียงพอ แม่ชีหนอควรสำรวมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
ควรกินน้อยนอนน้อยใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
นอนบนเตียงไม่ใช่แม่ชีครา
เออ
นั่นแหละหนาไม่ควรกันนั่นแหละ
เตียงแม่ชีสูงขนาดนี้หรือเปล่า
คะ
สูง
ไม่ไม่ถึงครับ
ไม่สูงอะเตี้ย
ครึ่งหนึ่งครับ
แค่เข่าเอง
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเราปฏิบัติอะ จ้ะ
ถ้าให้นอนพื้นก็นอนได้
ค่ะ ก็คิดว่าจะพยายาม
ควรนอนตั้งนานแล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ
ไม่สะดุดใจเลยนั่นแหละนะอันสำรวมกายใจและวาจาถึงจะใช่แม่ชีหนาปฏิบัติกันนั่นแหละ
อืม อือ อืม
ฟูกหนาไหม
คะ ฟูกไม่หนาหรอก ผ้าบางๆอา
ฟูกก็บางแต่ว่าเตียงก็สูงประมาณแค่หนึ่งฟุตใช่ไหม
เออ นะ ประมาณนะ ฟุตอะ
อ่า เอาเป็นว่ามีคนไปเขย่าไม่อยากให้นอนบนเตียงก็ให้นอนที่พื้นใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เทวดารอดเลินเลยนั่นแหละนะไหนว่าบอกมันจะมาบำเพ็ญเพียรคราไหนละหนามาเสวยสุขสบายเลย
อ๋อ สาธุ
ตั้งใจบวชเพื่อที่จะละล้มเลิกและก็ไม่เสวยสุข
ค่ะ
ไม่สะดวกสบายอย่างที่เคยเป็น
ค่ะ
แต่มา ใช้ชีวิตมีนอนเตียงแล้วณเวลานี้อยู่บ้านอยู่วัด
อยู่วัดครับทีนี้แม่แม่เขาอยู่วัดวัด
อยู่วัด เพิ่งจะมาจากเชียงรายเมื่อสองวันเนี่ย
วัดที่เชียงรายวัดที่เชียงของ
มาจากเชียงราย
มาจากวัดพระธาตุห้าเจดีย์อะ
ท่านเอ๋ยขอเอ่ยหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อยากชี้ใจทางไปนั่นแหละหนาบัดนี้เห็นแม่ชีนั่นแหละคราจิตใจหวั่นไหวหนาไม่เข้มแข็งแหละท่านแล ไม่อยู่ในสติแหละท่านเอ๋ยเลื่อนลอยเลยด้วยตามความคิดหนาอันมากมายความฟุ้งความคิดคราทำให้แม่ชีหนาขาดโอกาสแล้วสิเอ๋ย
แม่ชีในเวลานี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เก้าสิบเอ็ด แล้ว
เก้าสิบเอ็ด โอ้แม่ชีก็อายุเยอะแล้วแม่ชีคิดอะไรมากมายอีกหรือเปล่า
มันก็คิดเหมือนกันนะ ลูกไม่สบายก็คิดอยู่ ลูกสาวก็เป็นมะเร็ง
ห่วงทุกคนเหมือนอยู่บ้านเลยใช่ไหม
คะ
อ้าวท่าน
ไม่ได้คิดมันอยู่ มัน
ท่านเทวดาจะทำยังไงแม่ชี
มันก็เป็นห่วงอะมันก็เป็นห่วงอะ
ยังตัดอารมณ์ความเป็นแม่เป็น
อืม
เป็นย่าเป็นยาย
อืม แล้วลูกอะมันก็เดี๋ยวก็โทรไปบอกว่าเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นน้าเป็นอาเป็นหลานห่วงเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์ปกติ
ถ้ายังห่วงใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้เห็นกันนั่นแหละหนออันแม่ชีไม่รอดนั่นแหละครับนี่แหละหนาจึงให้มาเตือนแล อันแม่ชีบวชมานานเนิ่นนานหนอควรจะพอละวางแล้วสิเอ๋ยอันข้างหน้าความตายจะมาเยือนแม่ชีเอ๋ยตั้งสติคิดดีหนอหากแม่ชีตายไปแล้วสิพออันลูกหลานหนอจะตายตามแม่ชีไหมเล่าเอ๋ย
อืม อืม สาธุ
แม่ชีจะไปห่วงอะไรเขาอีกเราต้องถือว่าเราตายไปแล้วเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา อะไรก็ให้ให้เขาไปตัดไปให้หมดให้จบให้สิ้นเราก็เป็นอิสระ
จ้ะ ค่ะ
อ๋อจะไป ก็อะไรไปมัดไปหึงไปหวงไปเกี่ยวไปข้องไปครอบครองแม่ชีก็จะ ถือว่าไม่ได้บวชใจ แม่ชีจะเอาอย่างไร
ค่ะ
มีอะไรค้างคาบ้างตอนนี้มีเรื่องลูกหลาน มีเรื่องบ้านช่องมีเรื่องเงินทองมีเรื่องญาติพี่น้อง
เอ่อ มีบ้านลูกชายที่เสียไป เขาทิ้งไว้ก็ไม่ ไม่ได้อยู่ ก็คิดอยากจะขาย
ใคร
ก็ก็มอบไว้ให้ลูกชายขายอยู่แล้ว
สามีเหรอ
ลูกชายที่เสียไป
ลูกชายลูก
ลูกชาย
ค่ะ
น้องน้องชาย
ลูกชายน้องเขาเนี่ยคนเล็กเสียไป
แล้วยังไงไว้สมบัติของเขาเหรอ
แล้วก็บ้านเขาก็ทิ้งไว้ให้ที่บางนานี่ก็ไม่มีปัญญาจะอยู่ได้ ก็จะขาย
เขาทิ้งสมบัติก็คือบ้านอยู่ที่บางนาไว้ไม่มีใครอยู่ก็เลยอยากจะขาย
ก็พี่น้องเขาก็มีอยู่นี่
ไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มี เนี่ยพี่ชายก็อยู่บางแค
พอพี่ชายก็น้องไม่อยู่แล้วก็ให้พี่ชายเขาไปสิ
เอ่อ เขา ก็บ้านเขาทิ้งไว้งั้น ก็ไม่มีใครอยู่ มันไกลกันบางนากับบาง แค
เข้าใจแต่ว่าแม่ชีก็
ลูกหลานเขาก็ไม่เอา
แม่ชีก็ตัดใจไปให้นี่ลูกใช่ไหม
อา
ให้ลูกเขาไปทำเกิน
ก็ ก็ให้เขา บอกให้เขาจัดการขายอยู่
เออไม่ต้องไปวุ่นวายเลยขายได้ไม่ได้เรื่องเขาแม่ชีก็เป็นอิสระไป
ก็เออ ก็ ก็ดีแล้วนะมา ขอความรู้กับหลวงพ่อทีละ
ที่วันนั้น
ได้แต่ว่า
หลวงพ่อเคยเตือนว่าถ้าไปติดอะไรเดี๋ยวจะกลายเป็นตุ๊กแกที่หลวงพ่อเคยเตือน
<chuckles>
เห็นใครเป็นตุ๊กแก
แม่ที่หลวงพ่อเคยเตือนแม่เคยมาหาหลวงพ่อทีนึงไง
อืมไม่ <chuckles>
อ๋อใช่
ว่าเออ
ไม่
ตายไปเป็นตุ๊กแก
ไม่ติดอะบอกว่าอืม
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปติดแล้วเมื่อ ท่านเทวดาเมื่อเมื่อเช้าก็บอก
ก็ห่วงสมบัติไง
อา
แม่วันนะก็บอกเหมือนกัน
พระเนี่ยพระเนี่ย
อืม
ห่วงหวงจีวร
อืม
ตายไปแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้า
ค่ะ
จีวร แล้วแม่ชีจะรอดได้ไง
เมื่อกี้แม่วันก็บอกทีเหมือนกันเดี๋ยวเป็นเป็นเป็นหมาเป็นแมวเป็นหนูเป็นอะไรเป็น
อืม อื
ใช่
งู
ม
ข้อคนห่วงก็เป็นแบบนี้ไง
ก็ก็กลัวแม่จะหลงทาง
อา
ครับ
ก็ปล่อยวางไปท่านเทวดาจะทำยังไงดีอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วจิตใจก็ไม่เข้มแข็งปัญญาก็
ไม่หวงแล้ว
มีน้อยนิดไม่สามารถตัดขาดได้จะแก้ด้วยวิธีไหน
จะแก้ยังไงใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เป็นทางสุดท้ายแล้วสินะ อันแม่ชีไม้แก่แล้วสิครา ดัดยากแล้วสินะแหละท่านเอ๋ย แต่ก็ยังดีท่านเอ๋ย ถ้าเชื่อท่านเลยนั่นแหละนะ ละวางไม่เอาอะไรแล้วสิครา ถึงคราวตายหนาก็เอาไปไม่ได้เลย
สาธุ
แล้วตอนนี้มีปัญหาจิตใจป่ะเรื่องข้าวของอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อืม <chuckles>
ปากไม่มีแต่ใจนั้นยังยึดเอ๋ย
ให้ท่าน
ปากกับใจไม่ตรงกันเลยแหละท่านหนา อันแม่ชีก็ยากอยู่นั่นแหละคราเก้าสิบแล้วหนาแหละท่านแล เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แหละท่าน ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนั่นแหละหนา ก็ยังดีไม่ได้มาเจรจา ให้แม่ชีเห็นทางหนาสว่างเอ๋ย
อืม สาธุ
อ่าแม่ชี บางทีเนี่ยนะ
ค่ะ
คนมันอยู่กับการยึดติดคิดมาก เป็นประจำจนก็คิดว่าเราไม่ได้เป็น คิดว่าเราเป็นปกติแต่ความเป็นปกติคือไม่ปกติเพราะแม่ชีห่วงไง ถ้าแม่ชีเนี่ยนะ
ยัง หลวงพ่อลูกลูก
นั่งหลับตาอยู่ที่กุฏินะป่านนี้ก็บรรลุธรรมไปแล้ว
ลูกชายที่เขาเสียนะ เขามีตังค์ก็ซื้อที่ถวายวัดอะไรนี่ได้ผลบ้างไหม เขาได้บ้างไหม?
แม่ชีไม่ต้องไปห่วงใครทำต้องได้อยู่แล้วแม่ชีไปตามเช็คยังไงเงินที่ท่านทำบุญไปกับวัดนี้ห้าร้อยบาทไหนขอดูผลบุญหน่อยสิแม่ชีให้ไม่ขาดนี่ ให้ก็ให้ขาด คือให้แล้วก็จบกันไปไม่ต้องไปตามเช็คไปตามคำนวณว่าคุ้มหรือเปล่าครั้งที่แล้วให้ไปเยอะขนาดนี้ทำไมบุญไม่กลับมาแค่นั้นแค่นี้ แม่ชีต้องวางแล้ว
จ้ะ
มิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนที่ยังยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่บุญที่ทำไปก็ยังยึดติดอยู่ จิตใจก็จะเศร้าหมอง มันเป็นกุศลก็จริงในตอนต้นที่อยากให้แต่มันเป็นอกุศลตามมาเพราะว่าอยากจะถามว่าได้บุญแค่ไหนได้บุญหรือยังได้บุญมากน้อยอะไรยังไง ก็เท่ากับว่าแม่ชีเนี่ย ไม่ได้ให้เพื่อจะให้เขาสบายให้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ความสุขได้บุญไง
ก็ทำนี่ก็ว่าเพื่อให้ลูกมันได้อะ
ไม่ต้องไปยุ่งลูกเขาก็จะต้องเป็นเรื่องของเขาเขาก็ได้อยู่แล้วเพราะเป็นทรัพย์สินของเขา
เออ
เข้าใจไหมเพราะว่าแม่ชีไปห่วงว่าฉันไปจัดการให้ลูกคนน้นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วเขาได้คุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
แม่ชีเขาจบจากชาตินี้ไปแล้วก็ขาดกันไปแล้ว เขามีบุญใช่ไหมเขาก็ต้องไปเสวยสุขใช่ไหมเขามีกรรมเขาต้องไปชดใช้หมดกรรมเขาก็ไปเสวยบุญอยู่ดี
ครับ
แม่ชีจะตามไปถึงไหน เขาตายไปกี่ปีละ
ห้าปีแล้วมั้งสี่ห้าปีแล้ว
ห้าปีก็ถือว่าเขาก็เขาก็เป็นอิสระแล้วเขาเป็นคนดีหรือเปล่าล่ะ
ก็เป็นคนดีอยู่ครับตอนนั้นเป็น
เขาเป็นคนดีเขา
เขาคนคนดีเนี่ยแม่ชีไม่ต้องห่วงเขาไปเป็นเทวดาแล้ว
ค่ะ
หรือห่วงอะไรก็
แต่ก่อนนี้เขาก็ปฏิบัติอยู่กับหลวงพ่อปราโมทย์เหรอ ตลอด
เมื่อก่อนเขาปฏิบัติอยู่กับหลวงพ่อปราโมทครับ
เขาก็ต้องไปสวรรค์เถอะถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะอย่าไปห่วงอะไรเข้าใจยัง
อืม ค่ะ เขาเข้าใจแล้ว
บุญแค่นี้นิดๆหน่อยๆข้าวของอ่ะมันน้อยกว่าบุญที่เขาบำเพ็ญเพียรเขาไปเป็นเทพเทวดาตามนี้แม่ชีอ่ะต้องเลิกห่วงแล้ว
อืม จ้ะ
แม่ชีต้องเตือนตัวเองนะถ้าอายุเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
วันไหนไปก็ไม่รู้ไปแล้วยังห่วงค้างคาอยู่ในเนี่ย
ก็เมื่อกี้แม่วันก็ยังพูดอยู่ไวๆก่อนที่จะมาลงเทวทามาลง
ใช่แล้วจะกลายเป็น บวชมาเสียเวลาเลยเพราะจิตสุดท้ายเป็นจิตเศร้าหมอง
ครับ
จิตวิตกกังวลอะไรอาวรณ์ห่วงหาแล้วก็ยังเขาเรียกอะไรยังเรียกร้องอยู่ วางแม่ชีวางซะ เขาเป็นลูกพระพุทธเจ้าเขาวางพระพุทธเจ้าเขามีพระราชวังเขายังวางเลย พระพุทธเจ้าเขามีลูกมีเมียเขายังวางเลย ทำตัวตามเขา
อืมค่ะ
อ้าวเข้าใจความรู้สึกของแม่ชีแต่แม่ชีต้องตัดแล้วนะเวลานี้ยังพูดจารู้เรื่องเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเดี๋ยว
ค่ะ
เพราะว่าสังขารของทุกคนมันไม่เที่ยงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวสมองมั่งความจำมั่งมันไปไหนมาไหนทีนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องจำอะไรไม่ได้อีก
ก็ที่ไปถามว่าเขา ลูกเขาไปถาม พระบ้าง หลวงปู่อะไร เขาก็บอกว่า มีคนก็ส่งผีมาฆ่าแม่ชีว่าอย่างเงี้ย พระ
มีคนส่งผีมา
แล้วพระ หลวงพ่อไก่
เขาบอกว่ามีพระมีคนส่งผีมาฆ่าแม่ชี
หลวงพ่อไก่ หลวงพ่อไก่ที่สุพรรณนะ
ข้าแม่ชี
ลูกสาวไปถามเขาบอกว่า โอ้ ส่งผีมาฆ่าแม่ชีว่าอย่างเงี้ยนะ
แม่ชีไปกลัวเลยส่งพึ่ง
เออก็เลยก็ มันทำไมเราไม่ได้ทำเวรอะไร
ไม่เขาจะพูดอะไรก็พูดไป
นะ
เราเป็นลูกพระเจ้าเราจะกลัวอะไร
เออ สาธุ สาธุ
แม่ชีต้องเชื่อในความดีของตัวเอง
อืม
เขาจะพูดอะไรก็พูดไปเขาจะพูดแบบนู้นแบบนี้พูดพิสดารอะไร
อืมใช่ แม่ชีก็
แม่ชีต้องตั้งสติว่า
อืม
เรามอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าแล้วเราตายเราก็ไปอยู่กับพระพุทธเจ้า เข้าใจไหม
ค่ะ
ไอ้ไปสนใจเลยไอ้ที่
สาธุ
ทำให้เราเนี่ยแบบหวั่นไหวถ้าเราไม่ได้เป็นเราก็อย่าไปเอามาอยู่ในใจ
อืม
อันนี้คือเรื่องภายนอกทั้งหมดที่เข้ามาก่อกวนในความคิดแม่ชีท่านเทวดามีวิธีแนะนำอย่างไรบ้าง
อา
วิธีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้นางนั้นนั่นแหละนะสวดมนต์ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละครานั่งภาวนานั่นหละทั้งวันทั้งคืนเอ่ย
ทัวร์นี้ได้ทำทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า
ไม่
โอ้ยังไม่มีแววเลยนี่หว่าอย่างนี้
เมื่อยก็นอน เบื่อก็พัก
<chuckles>
ตื่นก็คิด
เหลือแค่นั่งคิด
ตื่นก็คิด
เออมัน
อ่า
มัน ตอนนี้มันอย่างว่า มันปวดเอว ปวดนี่ ปวดนั่น
อ่า
ไหมท่าน
มันจะ
บ่นบ่น
เอ๋ย
บอก
บ่นบ่น
นิดนิดหน่อยหน่อยอู้ก็จะตายเลยเจ็บปวดไปหมดเลยเหี่ยวหลัง
ตัด <chuckles> นี่ จะมานี่ก็เสียไปตั้งห้าพัน
แอนอนดีกว่าเอ๋ย
กว่าบาทแล้ว
ตกลงไม่ได้งานบุญเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเสียเวลาแล้วเลยแล้วสินะเทวดาถึงเร่งให้มาเจอนั่นแหละครับเตือนแล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วสิเอ๋ย
เออ อืม อืม ๆ อืม อืม เออ ๆจะได้
ชีเก้าสิบเอ็ดเป็นตัวเลขที่สูงแล้วนะ
จะได้ได้จำไว้
ครับ
ได้จำ ก็เทวดาเขาไหว้ เทวดาเขาไหว้อยู่นะ รับ ได้รับไหว้เปล่า?
เทวดาไม่ต้องการการรับไหว้
เออ
เทวดาอยากได้บุญนั่นแหละนะเทวดาอยากจะรออนุโมทนาบุญคราเห็นมนุษย์หนาได้ดีแหละท่านเอ๋ย
อ๋อ อา เออ สาธุ
เขาไม่มีกรรมฐานเหรอที่อยู่เนี่ย
เขาก็สวดมนต์ไหว้พระ
แนวทางไม่ใช่แนวทางไม่ไม่เที่ยง
ก็ปฏิบัติ
ไม่มีกรรมฐานเหรอ
ครับ
ฮะ
ไม่มีกรรมฐานย้ายวัดเหอะ
อย่าไปย้ายไปไหนอีกแก่แล้ว
แม่เขาไปฝังวัดนี้ไว้เยอะ ไปฝัง
ก็ให้พระพุทธเจ้าไปแล้วก็หนีไปที่
ไปสร้างตรงไหน
ที่ไปอยู่อะไรกันจะไป
ที่ที่ไป
สร้างเยอะแล้วก็กินเยอะ
<coughs>
ไม่ก็ไปเรียนวิธีกรรมฐานก่อน
คือหลวงพ่อว่าไปสร้างไว้เยอะให้เยอะใช่ไหม
ไปรู้แนวทางแล้วได้กลับไปที่วัดแล้วก็ไปกำหนดกรรมฐานให้เป็นวิหารธรรมให้เป็นการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้บุญหรอกอย่างเงี้ย แค่แต่งชุดขาวฟังให้ดี
ทีนี้ ต้องไปอยู่ปฏิบัติ
แต่งชุดขาวโกนหัวเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่นั่งคิดเหมือนเดิม ไม่ไปได้อะไรล่ะ เขาอ่ะ ไม่ต้องแต่งชุดขาวหรอก ไม่ต้องโกนหัวก็ได้แต่ว่าภาวนาตลอดเวลาจะได้บุญเยอะกว่าแม่ชีอีก
ครับ
แม่ชีอย่าคิดว่าฉันแต่งชุดขาวแล้วนะฉันโกนหัวแล้วนะ ฉันเปลี่ยนที่นั่งที่นอนแล้วนะฉันคงจะมีบุญจะไปมีบุญอะไรในเมื่อคิดเหมือนชาวบ้านเลยยังห่วงนู่นห่วงนี่อยู่ เขาให้บวชใจ ตัดแล้วเราไม่เอาแล้วเราไม่ติดอะไรกับใครแล้วเราเป็นอิสระแล้วไม่ใช่เราโกรธเราเกลียดเราขว้างทิ้งเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาที่พระเจ้าเองก็ยังตัดให้เราเห็น
ครับที่ว่ากลัวจะหลงทางอะหลวงพ่อที่หลวงพ่อว่าไว้
อะไรนะ
กลัวจะหลงทางไง
กลัวจะหลงทางครับ
หลงทางที่ไหนกะ
หลงทางหลงทางในการปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อ
อืม
ในการปฏิบัติ
พระดีๆเยอะแยะทั่วประเทศ แล้วก็หาข้อมูลเขาดิ
วัดที่แม่ชีเขาอยู่เขาคือแม่ชีก็สร้างไว้เยอะเขาเลยไม่อยากไปไหนครับ
ก็ไปได้อยู่ วัดผาเงาก็เรียกอยู่ ก็เดี๋ยวก็ไป
เขาเรียกอ่ะเขาเรียกให้เราอยู่เวียนว่ายตายเกิดเราก็ไม่อยู่
อาเดี๋ยวไป
เขาจะเรียกยังไงเขาจะขอร้องไงเราก็ไม่เอา
เดี๋ยวนี้ก็เรียกไปเขาเรียกมาสร้าง
เราจะไปพระนิพพาน
ค่ะ
เราจะไปเชื่อเขาได้ยังไง บอกให้พระที่ในวัดอะ
แล้ว เอ่อ อา
ไปเรียนกรรมฐานด่วนเลย
ค่ะ
ไปหาวิธีปฏิบัติแล้วพาแม่ชีพวกเนี้ยปฏิบัติ พาชาวบ้านปฏิบัติ
ทางนั้นก็ไม่ใช่ในแนวอย่างที่หลวงพ่อ
ก็ <chuckles>
เดี๋ยวอย่าง
เมื่อก่อน
มันไม่ใช่แนวปฏิบัติครับ
ที่ท่านไม่อย่าง
เมื่อ
หลวงพ่อ
อย่างที่ท่านเทวดาบอกฮะ
อะไรนะ
แถวนั้นเขา
ต้อง
เออ
ไม่ใช่แนวปฏิบัติครับ
ไปสวดมนต์
รู้แล้
ปฏิบัติ
ไม่ปฏิบัติเราก็ยกวัดให้เขาไปเราก็ออกมาหาที่มันปฏิบัติ
วๆ อ๋อ ค่ะ ๆ ได้ ก็
ไม่งั้นก็เสียเวลาเวียนว่ายตายเกิด
ก็เมื่อก่อนแม่ชีก็เดินตามคุณแม่สิริอะ เออ ก็ไปปฏิบัติ อย่างเงี้ยนะ
อ๋อก็เป็นอยู่แล้วแล้วจะไปไปทิ้งคุณแม่สลีไปทำไมอ่ะ
เออ ก็แม่สิริก็เสียไปแล้ว <chuckles>
ไม่เขาก็สอนวิธีปฏิบัติอยู่แล้วทำไมไม่เอาวิธีปฏิบัติมาดำเนินต่อ
ก็ ตอนนี้มัน มัน โอ้ เรื่องมันเยอะ นี่ไปสร้างที่ไว้ ส ที่ราชบุรีก็
ไม่ต้องไปสร้างอะไรสร้างตัวเองอ่ะจะตายอยู่แล้วจะไปสร้างอะไรอีก
ก็
ไม่ต้องสร้างแล้ววัตถุอะ
นะ
หลวงพ่อให้สร้างที่ใจ
ไม่ต้องไปสร้างอะไรอะไรหรอก
ค่ะ
อ๋อแม่สิริเขาก็สอนดีอยู่แล้วนี่
ก็สอน ก็จ
เขาสอนให้ภาวนาเจริญสติ
ก็ไม่ แม่ชีก็ช่วยเอ่อไปเอ่อ
แม่ชีก็ต้องเอาวิ แม่ชี แม่ชีไอ้คุณแม่สิริเนี่ยเขาไปเรียนกับท่านเจ้าคุณโชดกมา
ค่ะ ก็นี่ก็เคยปฏิบัติกับหลวงพ่อเจ้าคุณมา
นั่นน่ะแล้วเขาสอนน่ะเขาสอนให้ภาวนาตลอดเวลาไม่ใช่มาสอนให้มานั่งคิดเรื่อง
ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองเลยวุ่นวายไปหมด
ไม่ได้ไม่ได้ อืม ทีนี้เราก็มา บางทีก็มาพุทโธกับเขา อย่างเงี้ย มันก็หลงไปด้วย
มาพุทโธ
ครับ
อา
ไปพุทโธกับเขาแล้วก็หลงไปอะไรเงี้ยครับหลงทาง
อย่าพยายามที่จะไปหาวิธีที่มันพิสดารเลยเอาเท่าที่เราเคยเรียนมาที่เราเคยได้ประพฤติปฏิบัติมา มีจิตใจที่มันมั่นคงบ้าง มันไม่เห็นผลในทันทีก็ต้องอดทน ไม่ใช่พอไม่เห็นผลใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปกับเขาอีก ตกลงไม่ถึงท่าไม่ถึงที่ที่เราต้องการ วนไปเวียนมาอยู่งั้นน่ะ ท่านเทวดาดูแลแม่ชีเนี่ยถ้าไม่รีบดำเนินการจะทันไม่ทัน
ไม่ทันท่านเอ๋ยรู้อาการเลยแล้วสินะยากอยู่นั่นแหละครับแม่ชีต้องเรียกเปลี่ยนนะบัดนี้เลยแหละท่านแล
หลงแน่นอนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหลงมากเลยด้วยนั่นแหละนะหาทางออกไม่เจอแล้วสิครามืดมนสมองหนาทื่อไปหมดแล้วสิเอ๋ย
กี่สิบปีแล้วได้ทิ้งภาวนามาเจริญสติมากี่สิบปีแล้ว
อืม ทิ้งมาหลายปีอยู่
เป็นสิบสิบปีใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ป่านี้นะถ้าปฏิบัตินะป่านี้บรรลุธรรมไปแล้วใช่ไหมท่าน
ทีนี้ต้องปฏิบัติ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าเสียเวลาเลยนั่นแหละนะจึงโดนจิตโดนใจให้นางมาเพื่อยังมีทางหนาพอรอดแด่ท่านแล
เทวดา รอดแบบไม่รู้ แม่ชีคิดว่าตัวเองรอดหรือเปล่า
ไม่หรอก แต่อย่างน้อยได้ฟังก็ดีนะ เพื่อชุนคิดฉุกคิดได้ใช่ไหมครับเราควรมีโอกาสหนาให้กันบ้างนั่นแหละ
สาธุ
ไปหาหลวงไปวัดหลวงพ่อทองก็ได้
เชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่ไหม
เคยไปมาป่ะ
เคยไป
ไปแล้วไปปฏิบัติอย่าไปแบบแบบเจ้าแม่ไปแบบว่าเป็นลูกวัด
ไปอยู่
เขาปี๊ดก็ไปนั่งกับเขาเขาปี๊ดก็ไปเดินกับเขา อย่าไปทำตัวแบบฉันสบายเดี๋ยวเหนื่อยฉันเข้าห้องพัก เดี๋ยวฉันง่วงฉันนอนก่อน เดี๋ยวฉัน เข้าไปในห้องสบายสบายเย็นเย็น อันนั้นมันไปรีสอร์ทแล้ว
หลวงพ่อ ท่านเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อเขามีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้ว
เอออย่างนั้นก็ก็ก็คิดจะไปอยู่วัดถ้ำทำเปิงอะไรเนี่ย
ไม่รู้แหละเราก็ต้องคิดว่าเราอ่ะไม่มีกำลังจิตไม่มีพลังจิตอยู่คนเดียวก็ล้มอยู่คนเดียวก็เอนอยู่คนเดียวก็ไม่สามารถตั้งตัวได้ก็เข้าไปกับหมู่คณะเขา
เออ อืม
เขาปีดตีสี่แล้วก็ตีสี่กับเขาเขาปีด
อืม
หกโมงแล้วก็หกโมงกับเขา เราปล่อยให้เราบริหารดูแลตัวเอง เลาะแหละ ไม่มีวินัย แล้วก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวนอนเดี๋ยวเอนเดี๋ยวพัก กิเลส ง่วงเหงาหานอนกินตัวแล้ว แม่ชีจะทันว่าว่าดูท่าทาง
เออสาธุ
ไม่ทัน <laughs> เทวดาบอกไม่ทันถ้าไม่รีบปรับตัวตอนนี้ครับ
เอาแม่ชีไปหาที่เขาแบบว่าแม่ชีต้องบอกกับตัวเองว่าฉันจะทำตามกฎกติกาฉันจะไม่มีอภิเษกไม่ว่าฉันจะแก่แค่ไหนอายุมากอย่างไรแล้วปฏิบัติมานานแค่ไหนอย่างไร ฉันจะขอปฏิบัติตัวเหมือนนักเรียนใหม่ที่เขามีกฎระเบียบวินัยต้องทำเหมือนกันทุกคน
หลวงพ่ออย่างนี้ได้ไหมว่าให้เขาอยู่ที่เก่าแหละแต่ว่าภาวนาทั้งวันทั้งคืนอย่างท่านเทวดาบอก
ให้อะไรนะ
ให้อยู่วัดที่เก่า
บวชสวดมนต์
ปฏิบัติ
อะครับแต่ให้นั่งภาวนาทั้งวันทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืนอย่างที่ท่านเทวดาบอก
มันได้อยู่แล้วเดี๋ยวอยู่ที่ตัวแม่ชีเดี๋ยวแม่ชีเขา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยในบรรยากาศเก่ามาเลยนั่นแหละนะเห็นอะไรที่เคยทำมานั่นแหละครับจิตใจหนาก็ว้าวุ่นหลุดไปอีกแล
ไม่ต้องอะไรหรอกเห็นเตียงก็นอนแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยผูกจิตใจข้าจังเลยแหละนะ
ไม่ต้องเห็นอะไรมากหรอก เห็นเตียงปั๊บมันมันหมดแรงเลยมันมันพร้อมเอน
ไม่เจ็บเจ็บไม่เมื่อยเห็นเตียงปุ๊บเออคุณนอนดีกว่า
เห็นเตียงปั๊บนอนแน่นอนเป็นยาสลบเป็นยานอนหลับ
ก็ก็ก็มีทางเดียวอย่างที่ท่านเทวดาบอกว่าต้องสวดมนต์มากๆอะปฏิบัติให้มากตลอด
เขาเข้าใจแต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์วัยนี้แล้วมันทำไมไม่เจริญสติเดี๋ยวตายไปไม่มีสติ
ก็ไม่นอนเตียงแล้ว
เอาอ c เซสซอรี่ออกให้หมดให้เหลือแต่ห้องเปล่า
อันนี้แม่ชีเขาเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะมันไม่มีโอกาสมาเตือนกันนี้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
มันไม่ไม่ทันจริงๆ
ครับ
อย่าคิดว่าทันนะ
ครับเมื่อกี้แม่วันก็บอกทีแล้วก่อนที่จะมาลง ก่อนที่เทวดาจะ
ก่อนที่จะมาสื่อเทวดา
ก่อนที่จะมาสื่อเทวดา
อย่าไปติดที่ติดเอ่อติดที่นอนติดที่นั่งติดที่พัก ทำตัวเหมือนพระที่แบบว่าใต้ต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่ได้อยู่ไปเริ่มจะติดแล้วถอนกฎไปต้นอื่นอีก ถ้าถ้าติดที่นะ
ครับ
ขี้เกียจ
สาธุ
เพราะมันรู้จุดไง แล้วคนอายุมากนี่ติดที่ด้วย มันจะไม่ตื่นนะได้ยินคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือเปล่า แต่ถ้าไปอยู่ในที่ที่มันแบบว่าเคลิ้มนะมันจะเป็นผู้หลับไหลเป็นผู้ แบบเขาเรียกอะไร ผู้ขาดสติ ไม่เบิกบานหรอกจิตใจมันก็ง่วงเหงาหาวนอนอยู่งั้นแหละ ไฟเก้าสิบเอ็ดไฟมันก็เริ่มหลีแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีไฟโชติช่วงนะ
ตอนนี้ก็ไม่ก็ไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้ว
อ้าว ท่านเทวดาแม่ชีควรจะเปลี่ยนวัดหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยควรเปลี่ยนเลยนั่นแหละนะถ้าอยู่ที่เดิมก็ยึดอีกนั่นแหละครับแต่เชื่อเถอะนะนางไม่เปลี่ยนแน่นอน
<chuckles> ให้เปลี่ยนไปอยู่ไหนดีอะ ที
เขา
คือคือ
เขาลงทุนไม่เยอะแล้ว
ทำเขาเยอะอ่าครับ
อืม
เขาเขาไม่เปลี่ยนหรอก
เนี่ยฮะ แล้วก็ผูกพันกับคนในวัดเยอะอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ทั้งผูกทั้งพันนั่นแหละนะทั้งลงทุนเก็บกวาดแล้วสิคราข้าควรไม่พูด
ไม่เป็นไร
นี่นี่ก็ยัง
ไม่เป็นไรจ้ะ
ท่านเทวดาพูดพูดเต็มที่ไปเลยว่าไม่ได้มาง่ายๆหรอก
นี่เนี่ยเนี่ยเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำตัวเป็นลูกวัดนะทำตัวเป็นเจ้าของวัดนะ ใช่ไหมแม่ชี
ไม่ใช่ ก็
หรือเปล่า